ยายจ๋าได้คุยกับพี่คนหนึ่งนะคะ แกก็มาเที่ยวประเทศนี้เนาะ สามีไม่ได้หย่า แต่เขาก็ไม่มายุ่งวุ่นวุ่นวายกัน สามีแก่นะคะ ก็ไม่ได้มาอยู่ประจำเนาะ มาเที่ยวหลายครั้ง สี่ห้าครั้งแล้วมาเบลเยียม การที่ ฝรั่งนะคะ บางคนเนาะเขาแก่แล้วทั้งคู่ ทำไมเขาไม่หย่า อืม เขาเลิกเขาแยกบ้านกันอยู่ แต่เอาเมียมาได้ ไอ้เรื่องเชิญมาเที่ยวนะ ได้ แต่เรื่องแต่งงานจดทะเบียนซ้ำเนี่ยไม่ได้ ถามพี่เขาเหมือนกันว่าพี่ทำไมพี่ยอมอ่ะ โอ้ พี่ก็คบกับแกมานี่นานแล้วนะ อืม สาเมียแกเราก็เจอลูกแกเราก็เจอนะคะ แกสม่ำเสมอ แกก็ส่งเสียพี่อยู่ไทย แกก็ให้มาก็โอเคนะคะ การดูแล แต่ทีนี้ เรานึกถึงว่าเนาะพี่แล้วไม่นึกเหรอสมมุติว่าแกเกิดอะไรขึ้น ถ้าแกตายก่อนเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะ อืม ช่างมันเถอะนะ แกว่าอย่างนี้ พอใจในสิ่งที่ได้ ก็อยู่กันไปดูแลกันไป ยิ่งเวลาอยู่กับแกมีความสุขเนาะ แล้วแกก็ไม่ชอบไปเมืองไทยนะคะ แกก็ส่งเงินให้ อืม แกปลดเกษียณแล้วไง ส่งเงินให้มาก็พาเที่ยว พาหาลูกหาเต้านะคะ ลูกเขาก็ไม่ได้รังเกียจเพราะว่า พ่อแม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่มุมมองอย่างเดียวว่า เฮ้ย เรื่องเป็นเมียเช่าหรือว่าเมียไม่นอกทะเบียนสมรสเนี่ยใจจริงพี่ก็อยากแต่งนะ แกก็ว่า แต่ว่าถ้าพูดออกไปแล้วเขาทำให้เราไม่ได้ เราเคยเกริ่นแล้วไง อืม เราก็ไม่อยากที่จะทะเลาะ อืม เพราะการดูแลกันก็มานานแล้วสม่ำเสมอ มีปัญหาแกก็ช่วยทุกอย่างแกว่าอย่างนั้น นี่ก็เป็นข้อหนึ่งนะคะ อย่าบอกทุกคนเนาะ ผัวฝรั่งบางคนการหย่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวนะ ถ้าฝ่ายหญิง เรียกร้องเยอะเขาก็เลยคาราคาซังไว้แบบนั้นนะคะ แล้วก็การหย่าก็ไม่ได้หย่าฟรีเนาะ ถ้าตกลงปรงใจไอ้พูดถึงเบลเยียมเนี่ยหย่ากันเนี่ยขั้นต่ำเดี๋ยวนี้แต่ก่อนได้ยินว่าแปดร้อยนะคะ คนละครึ่งเนาะ ตกลงปรงใจกันได้นะ อ่า เดี๋ยวนี้แปดร้อย เก้าร้อยประมาณนี้แหละเนาะ แต่ถ้าหย่าก็ต้องมีทนายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นศาลขั้นตอนไปเป็นปีเช่นกันนะคะ นี่คือเหตุผลเนาะ แต่ทำไมคนที่ไม่หย่ากับเมีย เอาเมียมาได้นะคะ เอาเอาผู้หญิงไทยมาได้เนาะ เพราะว่าเขาแยกกันอยู่อะฝ่ายหญิงไม่มาติงไม่ได้ว่าก็เหมือนอาจจะมีข้อตกลงกันเนาะ แก่แล้วอยู่ไปเถอะ อืม บ้านช่องของเธอ เธออยู่ไป อ่า ถ้าหย่าก็คือแบ่งครึ่งเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หย่าก็เอาไว้คาราอย่างนั้นไปถึงลูกถึงเต้าหรืออะไรยังไง หรือเขาสร้างมาร่วมกันยังไงอะไรเนาะ บางคนยกบ้านตัวเอง บ้านที่ซื้อด้วยกันให้เมียอยู่ตัวเองก็ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ นี่คือเหตุผลที่คุยกับฝรั่งที่มีเมียแล้วไม่ยอมหย่านะคะ เนาะ แล้วแต่เราจะเสียเปรียบสิทธิคือถ้าเป็นอะไรเราก็ไม่ได้อะไร อันนี้ต้องเข้าใจและยอมรับตั้งแต่แรก